หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรองรับการเดินทางช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ และจะเปิดให้บริการระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของผู้โดยสารระหว่างประเทศ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้เป็นต้นไป
นางสาวศศิกานต์ วัฒนาจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลมอบหมายให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.หารือร่วมกับสายการบินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพิ่มเที่ยวบินให้เพียงพอกับปริมาณความต้องการในการเดินทาง และแก้ปัญหาตั๋วโดยสารเครื่องบินราคาแพงในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่เบื้องต้นสมาคมสายการบินประเทศไทยจะเพิ่มจำนวนเที่ยวบินเป็น สองร้อยสี่สิบเจ็ด เที่ยวบิน และมีจำนวนที่นั่งเพิ่มถึง สี่หมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสี่ ที่นั่ง ซึ่งจำนวนที่นั่งเพิ่มขึ้นนี้จะมีตั๋วราคาไม่สูงรวมอยู่ด้วย และจะเดินทางได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดขณะที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนจะปรับชนิดเครื่องบินในเส้นทางภูเก็ต กระบี่ เชียงใหม่ และเชียงราย ให้มีจำนวนที่นั่งมากขึ้นในบางวัน ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมนี้ ถึงต้นเดือนมกราคมปีหน้า ซึ่งจะทำให้มีจำนวนที่นั่งเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็นทั้งหมด เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบแปด ที่นั่งขณะที่นายกีรติกิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ เอ โอ ที เปิดเผยว่าเพื่อรองรับการท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นและเทศกาลปีใหม่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน พร้อมเปิดให้บริการระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของผู้โดยสารระหว่างประเทศอย่างเต็มรูปแบบ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้เป็นต้นไป ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกและรวดเร็วแก่ผู้โดยสารที่มาใช้บริการท่าอากาศยานทั้ง หก แห่ง
เราก็ยังมองว่าเป็นอานิสงส์มาจากการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โดยในส่วนของปริมาณนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นหลักๆ ก็จะมาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลักนะครับ ซึ่งตรงนี้ในส่วนของทอทเราได้เตรียมมาตรการติดตั้งระบบ automatic ต่างๆ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความแออัด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ self check in self bag drop รวมไปถึงระบบผ่านแดนอัตโนมัติฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทอทดำเนินการเพื่อที่จะลดความแออัดในช่วงของการท่องเที่ยวในช่วงของปีใหม่นี้ครับ
นอกจากนี้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ โอ ที ยังได้จัดเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลและแนะนำผู้โดยสารใช้เครื่องเช็คอินอัตโนมัติและเครื่องตรวจหนังสือเดินทางอัตโนมัติที่ปัจจุบันผู้โดยสารจาก เก้าสิบเอ็ด ประเทศ